สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับผม ก็วันนี้ จะมาพาวาด วาดภาพนะฮะ วาดภาพเล่นฝึกฝึกวาดสำหรับคนที่ มีแนวคิดที่อยากจะวาดภาพเหมือนนะฮะ ก็คือ คนที่เพิ่งเริ่มหัดเลย จะวาดยังไงดี ก็คือมีดินสอ หาดินสอ ผมอยากจะให้เป็นใช้เป็นดินสอ อี อี นะครับ แบบไหน อี อี นี่นะฮะ ของ อ๋อ ชนกล้อง ของ Staedtler นะฮะ ด้ามหนึ่งก็ไม่รู้เขาซื้อเป็นอยู่ที่ด้ามละเท่าไหร่ ผมสั่งซื้อมากล่องหนึ่งจาก Shopee กล่องหนึ่งก็สองร้อย สองร้อยกว่าบาท ก็ได้สิบสองแท่ง อยากจะให้เป็นดินสอ อี อี เพราะว่ามันจะมันเราสามารถ เอ่อ ยังไงอ่ะตรงนี้ดีกว่า เราสามารถไล่น้ำหนักได้ตั้งแต่น้ำหนักที่เบา จนเข้ม เข้ม เข้ม เข้มมาก อ่า มัน มันได้หลายระดับ หลายระดับเลยนะครับ ซึ่งดินสอ สอง บี หรือธรรมดาเนี่ย มัน มันทำไม่ได้ ถ้ายิ่งเรากดเนี่ย กระดาษจะช้ำ ไม่สวย อยากให้ลอง อยากให้ลองมาจับ อี อี เลย สำหรับคนที่อยากจะมาทางภาพเหมือนนะฮะ แนวภาพเหมือนก็คือพื้นฐาน ง่ายๆก็คือหากระดาษสักแผ่นหนึ่ง เป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ กระดาษอะไรก็ได้ แล้วก็ดินสอสักแท่งหนึ่ง เราจะเริ่มยังไงดี ฝึกวาด ลองวาดส่วนที่เป็นตาก่อนก็ได้ เรา เราลองวาดรูปตา หรือเราจะหาแบบก็ได้ หรือเราจะจินตนาการขึ้นก็ได้ ในที่นี้ผมจะจินตนาการขึ้นก็แล้วกันทำเป็นอย่างนี้ก่อนก็ได้อืม เดี๋ยวนะผมจะ เดี๋ยวจะลองดูว่ามัน จะเป็นสามเหลี่ยมแบบไหน ขีด เราขีดมา ตรงๆแบบนี้ก่อนก็ได้ จะได้ ง่ายๆกัน ก็ เราจะขีด อะไรล่ะ เอาให้เข้าใจ จะพยายามทำให้เข้าใจนะครับ นะ เราขีด ขีดตัดตรงนี้ เดี๋ยวลบเส้นนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะงง เราขีดตัดขึ้นไปเลย ขีดตัดประมาณนี้ แล้วเราก็มาตัดฝั่งนี้อีก อ่า เห็นไหมครับ ฝึกประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเพิ่งไป ทำมันบางคนทำเลยมันจะเบี้ยว พื้นฐานฝึกง่ายๆก่อน อ่า ตาคนเรานี่มัน อ่า เดี๋ยวจะทำ พิกัด ลูก หน่วยตา <laughs> เขาเรียกอะไร ลูกตาเหรอ อันนี้ตาเปลือกนอก ข้างนอก เราจะกำหนดให้มันอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ขีดลงมาก่อน อ่า ขีดลงมาแบบนี้ก่อน ทำให้เป็นรูป ทรง เหลี่ยมๆ ให้มันดูง่ายๆนะ ทีนี้เราก็เอาเลยที่นี่ มันจะประมาณไหน ถ้าเรามีแบบเราก็ดูตามแบบเลยนะครับ <coughs> ผมจะปรับให้มัน ตัดฝั่งนี้หน่อย ตาด้านบนนี้มันจะเข้มขอบตาด้านบน แต่มันเป็นโค้งๆหน่อย ส่วนที่เป็นตาด้านบนขอบตาด้านบนจะเข้มเพราะว่ามัน ยังไง ยังไงนะ มันมีขนตาแล้วก็มี มันเป็นส่วนที่ ส่วนที่เข้มแหละ ก็ลองไปดู ผมก็อธิบายไม่ถูก อ่ะ ทีนี้ ใส่ตรงนี้หน่อยหนึ่ง มันจะมีเขาเรียกอะไรตรงนี้ อ่า ตรงนี้ก็จะเข้มหน่อย เราจะหัก ลงมานิดนึง ปึ๊บ อ่า ฝึกพื้นฐานไว้ก่อนเหมือนไม่เหมือนไม่ต้องไปซีเรียสมัน คือเราเอา คือเราฝึกอะ ทีนี้เราก็ มันจะประมาณนี้ ตาด้านล่าง ส่วนนี้ จะไม่ค่อยเข้มนะ ลูกตาก็จะ ดำแล้วทีนี้ ทำให้มันเป็นเป็นวงกลม อย่าให้มันหลุดออกไป ทางนี้นะครับเพราะว่าเรา เนี่ย ก็ดูดูตามก็แล้วกันผมบางทีผมก็ อธิบายไม่ค่อยเข้าใจ ฝึกวาดตา คนที่เขาฝึกจริงๆเขา วาดตานี่เป็น หลายๆคู่เลยนะครับไม่ใช่ฝึก ฝึกครั้งเดียวฝึกตาตาตาเดียวจะให้มันสวยเลยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ <laughs> นี่แล้วก็ เราก็มาลงที่ลูกตาก่อน แสงสว่าง ถ้าเรามีแบบเนี่ยเราดูเลยมันสว่างตรงไหน ผมจะกำหนดให้มันตรงนี้ อ่า กำหนดไว้ตรงนี้แสง ขึ้นตรงนี้หน่อย แล้วเราก็ นอกนั้นเราทึบไปเลย เดี๋ยวเราผมจะทำเป็นลายเส้น ที่ผมเป็นสไตล์ของผมดีกว่า อ่า ถ้ามัน ทำ ทำไปในพื้นที่กว้างๆน้ำหนักมือเราจะ มันจะคุมยาก ผมก็ทำตีกรอบให้มัน นี่ แล้วก็มาขีด น้ำหนักมือเราจะคุมง่ายถ้าเราทำ ในพื้นที่กว้างๆมันจะคุมยาก มันก็แล้วแต่เทคนิคของใครของมันนะครับ มันไม่มีถูกผิด มันไม่มีอะไรที่ตายตัว เทคนิคใครเทคนิคมัน เกียร์ ผมจะลงตรงไหนเนี่ยผม ส่วนมากผมจะขีดเส้น กำหนดขอบเขตให้มันแล้วผมค่อยจะ ลงไปตาม นั้น ได้ประมาณนี้แล้วก็ กำหนดตาดำให้มันตาดำก็น่าจะประมาณนี้ ส่วนที่เป็นตาดำนี่ก็คือ เข้มไปเลยพี่น้อง ลงน้ำหนักลง ตรงไหนเนี่ยเราต้องพยายามคุมน้ำหนักให้มันสม่ำเสมอ ตาดำนี้ ช่วงที่เป็นขอบขอบตามันจะ เข้มหน่อย ในส่วนที่ อยู่ใกล้ๆขอบตามันจะมีเส้นมันจะมีขนตาตรงนี้มันจะเข้มๆ จริงๆถ้าอยากจะให้เส้นสวย ดินสอก็ต้องคมกว่านี้นะครับ แต่มันเราฝึก คร่าวๆประมาณนี้ละ เราก็ได้ละ แล้วมันจะมีเส้นตรงนี้ใส่ไปให้มัน ตรงนี้หน่อย ขีดทีละสองเส้น อ่า เป็นคู่ๆไป นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ก็คร่าวๆเดี๋ยวแล้วมันตรงนี้มันสว่างไป ลง ลงหน่อย อ่าถู ตาดำ ดำน้อยไป ลงเข้มให้มันอีกหน่อย ลง ดินสอนี่เราต้องหมุนหมุนเรื่อยๆหมุนหา หาเหลี่ยมหาลายที่มัน คมอ่ะ อ่ามันจะดูเป็นลูกตาละ ก็คือมัน ฝึกใหม่ๆเนี่ย ก็ประมาณนี้ไปก่อนฝึกใหม่ๆอย่าเพิ่งไปแบบ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมันจะออกมายังไงเราฝึกไปเรื่อยๆฝึกวาดไปเรื่อย ตาคนเรามันจะมี รอยย่นขึ้นมาหน่อย ตรงนี้จะ บางกว่าส่วนนี้ นี้จะเข้มหน่อยอ่า อันนี้เป็น ความรู้ของผมนะครับ มันอาจจะมีผิดบ้างมีผิดมีเพี้ยนไปบ้าง มันก็ ถือว่าเป็นแนวทางก็แล้วกัน มีหลายมันมีหลายครูหลายอาจารย์หลายคนมากที่เขาสอนใน YouTube ลองไปหาดูก็ได้ อาจจะ ได้ความรู้เยอะกว่าผม ประมาณนี้ ตาตาขาวเนี่ยส่วนทุกตรงนี้ มันจะไม่สว่างทั้งหมด คือส่วนที่มัน นุมันอธิบายยังไงวะเนี่ย ส่วนเนี้ยน่าจะถูกแสง เราเว้นไว้ ลงเบาๆนะครับเพราะมันเป็นตาขาว อ่ารอบเดียวพอ มาทางนี้ก็ อืม ทีนี้เราก็ ตรงไหนมันไม่ดีแล้วก็ เสริม มันก็อาจจะ เผื่อมีคน เข้ามาดู ก็ อาจจะมีสาระบ้างอาจจะได้ความรู้บ้างหรืออาจจะบางคนอาจจะไม่รู้อาจจะไม่ได้ความรู้อะไรก็ <laughs> ก็ยังไงล่ะ ดูดูไปครับแล้วก็ จดจำเอาแต่สิ่งที่ดีๆก็แล้วกัน <laughs> ส่วนนี้ก็ มันจะ เบาลงไป ส่วนที่อยู่ข้างๆตาขาวเออตาดำเนี่ยเราก็เว้นไว้เลย เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นตา ตาขึ้นมาละ คราวนี้เราก็ลงเข้มหน่อย อืม ขนตาทีนี้ ขนตามันจะ อย่าไปอย่าไปขีด ตรงเส้นตรงนี้ เดี๋ยวยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ เราดูขนตาไปศึกษาดูว่ามันเป็นยังไงขนตาที่สวยๆ กด กดแล้วตวัดนะฮะ กดแล้วตวัด กดแล้วตวัด ทำห่างๆก่อนแล้วเราก็ไปเสริมทีนี้ ส่วนที่เสริมนี่ก็คือ เส้น ลงหน่อยๆ ก็ลองไปดูตามแบบครับว่า ขนตามันจะเป็นยังไง ก็ไล่มาเรื่อยๆเลย มันจะมีนิดหน่อยทางนี้มันจะไม่เข้ม กดแล้วตวัด มันจะได้ขนตาที่ คม ก็คร่าวๆประมาณนี้พื้นฐาน พื้นฐานการวาดมันก็จะมี เขาเรียกกันเลยเปลือกตา ตาดำ ส่วนที่เป็นแสงสว่างเขาก็ เขาเรียกอะไรไฮไลท์ อืม ตาขาวก็ มันจะไม่ดำมาก แต่ส่วนที่มันอยู่ใกล้ขอบตา ก็จะเข้มหน่อย ตอนนี้ก็ เราหลุบเข้าไปอีกหน่อย <laughs> อันนี้ก็ ดำๆ ส่วนนี้ก็ไม่ต้องไปเน้นมันมาก ตรงนี้เป็นขอบตาแล้วก็ แล้วก็ไปดูดูตาดูรูปตามีแบบ แล้วก็ดู ศึกษาค่อยๆนี่ไป ฝึกก็ฝึกประมาณนี้ก่อน มือสมัครเล่น มือใหม่ๆ คน ที่เพิ่งฝึกใหม่ๆก็ อย่าเพิ่งไปนะ ตาดำส่วนนี้มันจะเข้ม เอาให้มันเข้มหน่อย มืดๆหน่อย เพราะมันอยู่ใกล้ขนตา ขนตาส่วนนี้ก็ มันจะอยู่ต่ำกว่าเส้นหน่อย แล้วก็ ไม่ต้องไปเน้นมาก ตวัด มันจะงอนหน่อย อืม เราก็ดูแบบดูอะไร แล้วเราก็มาลองฝึก ง่ายๆ หาแบบก็ได้ฮะ หาแบบ เรายัง ไม่รู้อะไรมาก เราดูตามแบบแล้วก็ฝึกตามแบบ ตรงนี้ก็ น้อยๆ ส่วนที่เป็น เปลือกตาล่างนี่ มันจะโค้งๆประมาณนี้ ส่วนนี้มันจะสโลปเข้าไปตรงนี้ ขีดเส้นให้มันแล้วก็ ลงไป ฝึกแบบง่ายๆไปก่อนนะครับ รายละเอียดนะเราจะให้เนียนให้สวย ก็อยู่ที่ ความใจเย็นของเรา แต่ว่าผมทำคลิป ทำแบบพื้นฐานให้ดูคร่าวๆ หลักการฝึกวาด การวาดคร่าวๆให้ดูก่อน เอาแบบ ผมก็ต้องวาดให้มันเร็วๆหน่อย แต่ถ้าเราไปฝึกเองเนี่ย ใจเย็นค่อยๆไปทีละนิดเรียนละนิด ค่อยๆศึกษา สังเกตแล้วก็หาลองผิดลองถูกไปเรื่อยตรงไหนมันสวยตรงไหนมันไม่สวย ตรงนี้ก็ ลงเงาให้มันนิดนึง เพราะว่ามัน โค้งลง หาแบบมาฝึก พยายามให้มันใกล้เคียง นะครับ ประมาณนี้ คิ้วก็อยู่จะอยู่ บนไปหน่อยนึง คิ้วก็จะ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง อืม ตรง เขาเรียกอะไรต้นคิ้วเหรอ <laughs> เรียกไม่ถูกนะผมเนี่ย นะครับทำ บางๆ ทำเบาๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่สวยเลย พอทางนี้เราก็เข้มเรื่อยๆเนี่ย ก็คือเอาเวลาว่างๆมาฝึก ฝึกไปเรื่อยๆเราจะรู้เราจะเรียนรู้ของเราเองอ่า ประมาณนี้ ก็เป็นการฝึก อย่างน้อยๆเนี่ย ก็ฝึกมือฝึกข้อไม้ข้อมือเรา ถ้าเราอยากให้มัน เนียบๆเนียนๆหน่อยแล้วก็ เหลาดินสอให้มัน คมๆแหลมๆ แล้วก็ฝึก ค่อยๆใจเย็นลงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ เส้น เราจะตัด จะเป็นเส้น ยังไงก็ได้อะ ก็คือเราต้องเรียนรู้ครับ ฝึกวาดบ่อยๆ บางจุดเราก็ลงแค่รอบเดียว บางจุดเราก็สาน ตัดเส้นให้มันดูสวยงามแล้วแต่เราครับ เอาง่ายๆไปก่อน นะครับ ฝึกประมาณนี้ก่อนก็ได้ หรือเราจะ เราหาแบบมาเนี่ย เราจะใส่รายละเอียดยังไง ก็แล้วแต่เราเลย ฝึกเป็นส่วนเป็นส่วนไป ฝึกตา คลิปนี้เดี๋ยวผมขอ วาดแค่ข้างเดียวเพราะว่ามัน เวลาเวลาก็ มัน ล่วงเลยมาก็ ถือว่านานอยู่ ก็ประมาณนี้เอาเอาแค่ให้มันเป็น เป็นตา พื้นฐานคร่าวๆนะประมาณนี้ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวจะมา จะเป็นคลิปสอนวาดยังไงแบบไหนก็ รอติดตามอีกทีเพราะว่า มันไม่แน่นอน <laughs> แล้วแต่ว่า จะมีแนวคิดอะไรยังไงมาสอน ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พยายามทำคลิป ทำคลิปขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะว่า มันจะได้ ผมเอาจริงๆตรงๆผมก็อยากมีรายได้จากช่อง YouTube เหมือนกัน ผมก็พยายามทำ มี มีหลายคลิปในช่วงต้นๆผมทำแล้วก็ เอาตรงๆเลยคือผมท้อ เพราะว่า ทำแล้วก็ไม่ค่อยมีคนติดตามไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่ ทีนี้ พอไปเห็นช่องอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ผมก็ มี อะไรมีกำลังใจ อยากจะทำต่อเออก็เลย ศึกษาเรียนรู้จากการทำช่องทำอะไรจากช่องของแก แล้วก็มาลองทำนะฮะ ยังไงก็ฝากติดตามกด ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หรือจะ กดไลค์กดแชร์ยังไงก็ได้ แล้วช่วย สนับสนุนหน่อย ผมจะได้มี กำลังใจทำคลิปต่อไป เดี๋ยวจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆครับ ก็หวังว่าจะ ได้ความรู้กัน ไม่มากก็น้อย นะครับเราจะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆ ก็ขอ จบแค่นี้ก็แล้วกันครับคลิปนี้เอาเป็นพื้นฐาน การฝึกวาด เสริม ยังไงก็แล้วแต่เรา นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ <laughs>